และนี่คือข้าวเที่ยงไกด์
ข้าวเที่ยงไกด์เลยเหรอ
อ้าวเสือยังมีอะไรนะซินเดอเรลล่าไกด์วันนี้เราข้าวเที่ยงไกด์เราคนละ
นี่
time zone
เสือร้องไห้ไม่ทำหรอกข้าวเที่ยงไม่ตื่น
ใช่ <laughs> ใช่ต้องเข้าเย็นหรือเข้าดึกไปเลย
ถูกต้องเสือร้องไห้ไม่ตื่นแต่วันนี้ที่ชวนมาคือจะจัด3ร้านเด็ดๆที่เขาเรียกว่าเป็นขวัญใจของคนทำงาน
ครับ ใช่
เขาเรียกว่าให้คุ้มมากมื้อเที่ยงเนี่ยบางทีเนี่ยหิวมาเนี่ยสั่งมาปุ๊บบางทีโอ้โหไม่ได้อะไรเท่าไหร่แต่3ร้านนี้เขาเรียกว่าคัดตัว top มาให้ถ้าคุณมากินเนี่ยอิ่มแน่นอนร้านหนึ่งก่อนเลยหมูทอดเจ๊จงเคยกินไหม
ครับ ผมเคยสั่ง Delivery ไปกิน
คุ้มค่าไหม
คุ้มมากแต่ไม่เคยมานั่งกินที่ร้านนะ
กินที่ร้านก็ได้อารมณ์สั่งกลับไปก็คุ้มอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยววันนี้พาไปกินหน่อย
ไปเลย
ไปปกติเคยสั่งมาขนาดเยอะขนาดนี้ป่ะ
ไม่เคยปกติอะถ้ากินนะฮะผมจะสั่งนี้แล้วก็แกงเขียวหวาน
เฮ้ยคุณสั่ง combo เหรอ
ใช่เป็น combo
เอ๊ะงั้นเราลองหน่อยไหมอันหนึ่งถ้ามากินที่ร้านเนี่ยมันจะสะใจกว่านี้ไอเอานี้มาให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
อ่า
กระปุกแจ่วไงแล้วถ้วยแบบ
เด็ดสุด
นี่
เป็นแจ่วที่แบบถูกต้อง
เอากิน
เริ่มเลยนะครับ
happy เหมือนเดิม
ผมรู้แล้วรสชาติเหมือนอะไรถ้าแบบ คนดูคิดภาพแล้วก็รสชาติไม่ออกเหมือนหมูทอดข้างโรงเรียน
อืม
ที่แบบตอนเย็นๆที่แบบเวลารอเลิกเรียนอะไรเงี้ย
ใช่
เลิกเรียนแล้วไปกินเหรอ
ใช่
อันนี้ทีเด็ด
เป็นหมูยอครับ
หมูยอผัดพริกเหรอ
ใช่
ผัดพริกเผา
นี่แหละข้าวเที่ยงที่ดี
ใช่ค่ะ
นี่แหละข้าวเที่ยงที่ดี
ผมชอบแบบนี้มากเลยแบบเวลากินข้าวชอบมีกับเยอะๆ
งั้นต้องกินข้าวกับพี่โค้ด ไอกับมอสถ้าแบบตอนเย็นๆเวลาหิวข้าวเอ๊ะ
ใช่
หรือชวนพี่โค้ดกินข้าวดีวะ
เพราะแบบ
ชวนดิไม่เห็นชวนเลยชวนได้นี่เขาที่เด็ดนะเวลาหมูทอดเขาเยอะมากอะแล้วเวลาเขาทอดเป็นแบบชิ้นลงมาฮะต้องใช้เครื่องสไลด์อะเครื่องสับหมูอะแล้วจะเห็นมันมีแป้งหลุดๆอยู่อะขอแป้งได้นะมันมากินที่ร้านเนี่ย
อืม เอาไหมอยากขออะ
อยากขอแป้งหมูหน่อยแป้งหมูทอด
ร้านเจ๊จงเขาขึ้นชื่อเรื่องที่แบบว่า ราคาถูกแต่ดี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่คือเศษ
เผ็ดแป้งกับหมูทอด
หมูทอดเศษแป้งทอด
ลองกินดู
อืม มันกรอบตลอดนะ
เป็นไง โอ้อร่อยเลยอันเนี้ยข้าวเหนียวกับอันเนี้ยกับนี่จบเลย
จบแล้ว
แล้วจะบอกว่าช่วงเที่ยงที่เรามาพี่โค้ดคือคนนั่งเต็มร้านเลยที่เราเลือกมาร้านเจ๊จงอ่ะเพราะว่าร้านเจ๊จงอ่ะเขาอร่อยคุ้มราคาและที่สำคัญขายดียืนหนึ่ง
ขายดียืนหนึ่งจริง
ใช่แต่ไม่ได้ยืนหนึ่งนะคนยืนเต็มร้าน
อยู่จริงๆหน้าร้านเลย
<laughs> ไม่ได้แค่ยืนหนึ่งคนยืนเต็มร้าน
ขายดียืนแถวตอนเรียงหนึ่ง
ใช่พี่โค้ดรู้ไหมว่าทำไมเจ๊จงเขาถึงมาขายหมูทอด
เขาขายมานานแล้วนะตอนแรกเขา target เขาอยากทำร้านหมูทอดที่แบบราคาถูกอะ
อืม
ราคาดีไม่แพงมากอะไรเงี้ย
ครับ
คนแบบใครไปใครมาก็กินได้ให้ข้าวเยอะให้หมูเยอะแล้วเจ๊เขาพออยู่ได้โอ้โหช่วงกว่าใครจะปรับนี่คือนานเลยนะจนหมูขึ้น
อืมใช่มันจะมีช่วงหมูขึ้นราคาด้วย
ปรับราคา ใช่แล้วเชื่อแบบแกขายดีมากจนขนาดตอนแรกแกเหมือนแกมีหนี้อะ แกขายจนแกปลดหนี้ได้ เพราะว่าแกขายราคาที่แบบมันสมเหตุสมผลนะคนกินก็ happy คนขายก็ happy
คนเลยมาซื้อกินเรื่อย
ใช่แล้วยิ่งตอนหลังมาทำงานเขาเรียกมาร่วมกับ Grab
ๆครับ
ทำให้แกมีฐานลูกค้ามากขึ้นอีกจากฐานลูกค้าของ Grab คือมันได้เพิ่มอีกหนึ่งสาขาขึ้นมาเลยเพราะว่า Grab เขายืนหนึ่งเรื่องฐานลูกค้าอยู่แล้วพอเข้าไปกับ Grab ปุ๊บอ่ะลูกค้าเพิ่ม เขียวหวานมากดีกว่าเลือด
มันเป็นคนชอบกินเขียวหวานมาก
ผมก็ชอบกินผมชอบกินเลือดเหมือนกัน
ผัดปลาหมึกก็อร่อยค่ะปลาหมึกเด้งมาก
คือถ้ามากินก็นอกจากหมูทอดก็เหน็บๆอย่างอื่นไปกินด้วยก็ดีเนาะเพราะนั้นก็สำหรับคนที่เป็นหนุ่มสาวออฟฟิศสั่งได้เลยเบาๆก่อนนะเดี๋ยวไปอีก2ร้าน
หมดครึ่งจานแล้วผมอะ และร้านที่2ก๋วยเตี๋ยวเรือพันลำ
ลอยลำ
อ๋อ
พันลำอะไรหรอลอยลำ
ก๋วยเตี๋ยวเรือลอย
เอ๊ะเขาอร่อยหน่อยที่เขาพันลำเลยนะ จะอยากให้ดูนิดนึงก่อนคุณนี่เขามี2ไซส์
ซึ่งปกติถ้าไปอนุอะคือมันจะไซส์แบบนี้อยู่แล้ว
โอเค
แล้วกินเสร็จแล้วเราต้องซ้อนซ้อนซ้อน
ใช่
คิดว่ากินได้กี่ชาม
ถ้าปกติผมกินนะ5ชามชามแรกกินเส้นหมี่ชามที่2กินบะหมี่
อ๋อ
แล้วก็กินเส้นใหญ่อะไรเงี้ยอยากกินให้มันแบบหลากหลาย
เข้าใจ
นี่คือความสนุกของการกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
เดี๋ยวเรือ
ถูกต้องนั่นแหละคือความสนุกของก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่
เวลาปรุงก็เอาน้ำเทถ้วยต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ เป็นน้ำแบบเหมือนน้ำสต๊อกจากถ้วยแรกอะ
เออ
แล้วดูที่เป็นน้ำคือเขามีแบบก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีพริกร้อยอ่ะ
มันปรุงมาแล้วประมาณหนึ่งนะ
หน้าตาดีหน้าตาดี นี่แหละ
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ถูกต้อง
เดี๋ยวเลยถูกต้องเรียนตามตรงว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะพอมากินที่ร้านมันก็จะได้อร่อยกว่า
ใช่
แ
อร่อยกว่าสั่งแต่ว่า
อร่อยกว่า
ต่อยากสั่งกลับก็ต้องสั่งเป็นแค่เด็กนี่พยายามหลีกเลี่ยง
สั่งไป ใช่ ใช่ไม่งั้นเป็นก้อนครับ แล้วดูเนื้อที่เขาให้มา
มีเนื้ออยู่ 3-4 ชิ้น4 ชิ้น
ใช่ 3-4ชิ้นลูกชิ้นถือว่าคุ้มเลย
ลูกจิ้มที่นี่ราคาดีครับนี่ของเนื้อนะลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยเพียบ เหมือนร้านนี้เขาก็ดังอยู่แล้วในออนไลน์อยู่แล้วป่ะ
คือร้านเนี้ยเหมือนเขาแบบทำการตลาดทำโซเชียลมาเองจนทำให้แบบทุกคนอ่ะเห็นผ่านโซเชียลมาเยอะ
พี่เห็นครั้งแรกนี่น่าจะ top search ใน Grab อย่างที่เรารู้กันนี้ว่าถ้าเข้าร่วมกับ Grab เนี่ยคือจะมีแบบให้ร้านเข้าร่วมแคมเปญต่างๆอย่างเงี้ยมาถ่ายกับเราไปจอยแคมเปญนี้มี
อืม
award มีนู่นมีนี่มีนั่นมันทำให้คนรู้จักและมองเห็นเยอะทั้งในสื่อต่างๆและในแอปพลิเคชันของเขาเองแบบเห็นมากขึ้นเยอะเลยนะทำให้ยอดขายดีขึ้นด้วยเพราะ Grab เนี่ยเขายืนหนึ่งเรื่องการตลาด
อืม
อันนี้ต้องยอมเขาจริงๆอันนี้ต้องใส่เข้าไปในก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ อ้าวลองละ
อืม หอมเนอะหอมเต้าหู้ยี้เลย
เอาแล้วนะฮะ คลักเลยคลัก
มากมาก
รักจริง
เหมือนเป็นแบบสุกี้อ่ะเพราะมันคือเต้าหู้ยี้อ่ะ
เผื่อใครกินครึ่งหนึ่งแล้วอยากเปลี่ยนรสชาติ
นี่แหละแบบนี้เลยดีใครสั่งร้านนี้อย่าลืมนะเขียนด้วยว่า
ตักใส่รอบสอง
เต้าหู้
ขอเต้าหู้ยี้
ขอเต้าหู้ยี้จะบอกว่าเขาเคยมีคนมาขอซื้อสูตรร้านนี้ด้วย
นะ ไม่ขาย
ขาย ขายนี่พี่กำลังบอกขายขาย
ขายค่ะ
คือบอกว่าเขาดังจริงไม่งั้นแบบคนไม่มาขอซื้อสูตรหรอก
อร่อยแต่ยังไม่ได้หมดแค่2ร้านนี้ยังไปอีกร้านหนึ่ง
ครับ อีกร้านหนึ่งก็เด็ดเหมือนกัน
เด็ด
ไปกันเลย
พี่แนทเนี่ยไปแย่งซีนพี่แนท
จะบอกว่าชอบจานแบบนี้แบบผัดหลุมอะแล้วก็มาพร้อมน้ำจิ้มใช่ไหมดูดีดูดีจริงๆ
ดูดีมาก และนี่คือร้านบิ๊กไนท์ไก่ตอนครับ
ไม่รู้ว่าถ้าเป็นพี่พี่เจอที่พี่กรี๊ดสุดๆเลยอะข้าวมันไก่อย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเขาแบ่งน้ำจิ้มมาพอดีหลุมเลย
ลองหน่อยไหมน้องอายน้องอายเอาอะไรเอาไก่อะไร
มา
เอาไก่ต้มค่ะ
ไก่ต้มครับอ้าวครับ
ปกติแล้วพี่โค้ดกินร้านข้าวมันไก่พี่โค้ดจะสั่งไก่อะไร
อกไก่ไม่หนังเพราะกินตั้งแต่เด็กแต่พอโตขึ้นก็กินไก่ย่างด้วย มากินอะไร
ผมเนี่ยไก่ทอด อืม ข้าวดีมาก
อร่อย
ผมกินไก่ย่างไป
ไก่ย่างเป็นไง
ไก่หอมแบบหอมกลิ่นย่าง
ไก่ต้มเป็นไงบ้างน้องไอ
อร่อยมากค่ะไก่ต้ม
ขอลองนี่ด้วยไหมข้าวหมกไก่ได้ปะ
ข้าวหมกไก่ก็สีดีมาก
ข้าวหมกไก่ที่รสชาตินุ่มนวลบางคนแบบชอบกินข้าวหมกไก่ไม่ได้ชอบเครื่องเทศจัดๆอันนี้เหมาะและไอ้หอมเจียวที่เขาโรยมานี่คือ
เครื่องเทศ หอมเจียวที่ถูกต้อง
ถูกต้อง
ข้าวหมกไก่คำโตโต้ ไก่นุ่มกำลังดี
ทุบนี่ทุบหยุดไม่อยู่แล้วว่าชอบทุบ
จริงซุปหอมสาหร่ายมากทุกคน
ซุปอร่อยมาก
โดน
ขอซุปอย่างเดียวกลับ
ทุบ
อร่อยมาก
<laughs> ซุปอร่อยมาก
ทุบอร่อยมากจริงเราเรียกใครมาคุยร้านนี้ได้ไหม
คุณพี่นี่แหละครับ
พี่คุยได้ไหมครับชื่อพี่อะไรครับ พี่บอล
บอล
พี่บอลเปิดร้านมานานเท่าไหร่แล้วฮะ
อ่4 ปีแล้วครับผม
4 ปีเหรออันนี้สาขาแรกเลยป่ะ
ครับ สาขาแรกคือตอนแรกผมขายอยู่ตรงศูนย์อาหารถนอมมิตรครับแล้วก็ย้ายมาตรงนี้ใช่ฮะ
สวนอาหาร ปัจจุบันนี้กี่สาขาละ
สามครับผม
โอ้ขายดีอย่างที่บอกถ้าเวลามาที่ร้านสั่งเลือดขอเพิ่มเลือดเพิ่มได้
ได้ครับผม
น้ำซุปเวลาเราสั่งกลับบ้านเราได้สาหร่ายอย่างนี้ด้วยป่ะ
ใช่ครับผมคือให้ทุกห่อฮะคือก็ลูกค้าก็จะชอบยำสาหร่ายฮะส่วนมากบางทีหมดก็ถามหาแล้วฮะ
หรอ เพราะสาหร่ายนี่คืออร่อยเลย
ใช่ฮะ
ผมทำแกงจืดที่บ้านผมก็ใส่แบบนี้
ใช่ครับ
อันนี้ชอบจริงแต่เห็นในรูปมันมีข้าวกะเพราด้วยป่ะ
กำลังเริ่มทำนะนั้นคือ test ไปก่อนนะ test
อ่ะโอเคแสดงว่าถ้ามาคราวหน้ามีกะเพราฝากรีวิวด้วยนะเปิดไปกี่โมงครับปกติร้าน
ใช่ฮะ เปิด 24 ชั่วโมงเลยฮะ
24 ชั่วโมง
นี่แหละข้อดีร้านนี้แหละถึงอยู่ใน list ของพี่เพราะว่า24 ชั่วโมงคุณกดได้
ได้
โอเคขายดีๆนะครับขอบคุณมากครับชอบมากเลยเพราะว่าอย่างพี่เขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำงานกับทาง
ครับขอบคุณมาก
Grab เข้มข้นเพราะว่าคุณกี่สาขาแล้วอะ3 สาขา
ใช่ สามสาขา
แล้วสาขานี้คุณคิดดูคุณ24 ชั่วโมงกับ Grab อะ
ใช่แล้วเหมือนคุณ
ขายตลอดเวลานะ
พี่เขาเริ่มมาจากสาขาเล็กๆที่ศูนย์อาหารใช่ไหมครับ อืมแล้วก็ขยายสาขาเพิ่มเรื่อย
เพราะอะไรครับเพราะ Grab ที่เขามีบริการ Grab การเงินนี่ที่ให้สินเชื่อแก่
ๆครับ
partner ร้านค้าคือคุณทำงานคุณทำร้านดีเนี่ย Grab เขามา support เลย
อืม
ซึ่งทางร้านเนี่ยได้ใช้บริการนี้และได้นำเงินเนี่ยมาต่อยอดขยายสาขาตอนนี้คือมีซุ้มน้ำมีพวกซุ้มก๋วยเตี๋ยวเพิ่ม
ได้
ทำให้มีรายได้มั่นคงตั้งแต่มาเปิดร้านกับ
เยอะ
Grab นะครับเพราะ Grab เนี่ยเขายืนหนึ่งเรื่องตัวช่วยทางการเงิน
แล้วเดี๋ยวมีกะเพราอีกขยายไปเรื่อยๆ
ได้ลุ้นไปเรื่อยๆอีกหน่อยจะ10 สาขา
<laughs> ขยาย ใช่
เฮ้ยเอาจริงๆร้านใน Grab อะคุณดูดีๆบางร้านอะ
ใช่
ชื่อเดียวกัน 3-4 สาขานะ
ใช่
ใช่
เพราะ Grab นี่ยืนหนึ่งเรื่องเคียงข้างทุกการเติบโตของร้านค้านะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่แค่เป็น partner กับทาง Grab เนี่ยเขาก็พร้อมสนับสนุนมั่นใจได้ว่า Grab ยืนหนึ่งเรื่องการ support จริงๆดังคำขวัญที่ว่าไว้ว่า
แน่นอน
Grab ยืนหนึ่งเรื่องกิน win คู่ร้านค้านี่เป็นแอปพลิเคชันที่ไม่ใช่มีแค่ร้านค้าอร่อยๆนะฮะแต่ยัง win คู่กับร้านค้าด้วยเพราะมีการ support ที่ดีทำให้ happy ทั้งลูกค้าและร้านค้าแล้วอย่าลืมนะอยากกินแบบเรา3ร้านกดได้ทาง Grab เลยนะฮะมีเลยนะ24ชั่วโมงก็ร้านนี้
นี่นะครับ ใช่
ถ้าเช้าหน่อยก็ไปตามนั้นเที่ยงหน่อยก็กดได้หมดเลย
ใช่ ใช่
แล้วเนี่ยถ้าอยากให้แนะนำร้านอาหารอีกหรือมีร้านแนะนำพิมพ์มาบอกหมอใต้คอมเมนต์หน่อย
ใช่ดีมากเลยอะ
เอ้าประมาณนี้กินดีกว่าขอบคุณ Grab ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับ